เอาหวัดดีพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง ทนงค์ channel มื้อนี้มาปลูกบักนัดครับ ปลูกบักนัด รอบบ่ายนะครับ ว่าพี่น้องเห็นหรือบ่เห็น เหยียบให้แน่นเด้อยาย เพราะว่าเฮาเพิ่งได้หน่อบักนัดมาปลูก ครับ เดี๋ยวปรับกล้องจักหน่อย เพราะว่าฟ้ามืดพี่น้อง มื้อนี้แสงอาจสิบ่ดีปานใด โอ้ย บ่เหยียบเนาะ เป็นหยัง
ฝนตกใส่มันสิได้ปงหักไว้
ครับ ทนงค์ channel พี่น้อง มื้อนี้ปลูกบักนัด ปลูกบักนัด ปลูกบักนัด มีบักนัดมาปลูกพร้อม มื้อตอนเที่ยง เฮามาปลูกบักฮุ่งมะละกอ มื้อนี้เอาบักนัดมาปลูก ขุดหลุมดายหญ้า โอ้ เหยียบบ่ได้ เฮ็ดสวนผสมพี่น้อง อ่ะ มาพี่ เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เอากล้องมาพี่น้อง มันทุลักทุเลหลายอย่าง เฮาปลูกบักนัด เพิ่งไปซื้อหน่อบักนัดเขาเจ้ามา บ่แล้วมื้อนี้ก็คงสิเป็นมื้อต่อไปแล้วพี่น้องเด้อ กินเร็วๆ ลูก เดี๋ยวมาเฮ็ดซอยกัน คนชาวไร่ชาวนาเป็นซี่ดอกพี่น้องเอ้ย มารอบสองพี่น้อง รอบสอง รอบสอง มื้อนี้ปลูกบักนัด บ่ว่าสิแล้วหรือบ่แล้ว บ่แล้วก็มื้อรุ่น บ่แล้วมื้อรุ่นมาปลูกอีกเนาะพี่น้องเนาะ เสียงอาจสิบ่ชัดเจนเด้อพี่น้อง อีกห้อง โอ้ย ฟ้าครึ้มแสงบ่ดีปานใดพี่น้อง บ่ต้องเอาไปเสียมลูก กลแล้วแล้ว
เอาบ่ เราก็ปลูกอยู่บ่นี่
นะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ปลูก เฮาสิปลูกสะสมไว้ บ่ว่าสิเป็นทุเรียน หมากนัด อิหยังก็แล้วแต่
ไปมานี่นำ
งานมีกีกเลยพี่น้อง
เออ มาพี่ เออ หญ้าลง เออ
เต็มที่เลย จะเหยียบคอยไหมลูก เหยียบแห้งๆ เลย นี่กินลม มันลมพัด มันสิบ่ได้ลม เอาไปยายเนาะ ไปยาย ปลูกไปเรื่อย ครบพอดี นั่น โอเค เอาปลูก ปลูก ปลูก เอาใส่นี่ลูก นี่ แต่ยังว่าสักงับมันกลัวว่ามันสิเนิ่งเนาะ พี่น้องก็เลยเอาปลูกสั้นๆ นี่แหละ ปลูกสั้นๆ เลย
เหมือนทุ่งนา แม่เวลาไปเอามาอีกลูกไป
ไปเรื่อยๆ พี่น้อง
น้ำละเก็บไว้หานะ น้ำพุ
โอ้ ฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนหลาย อากาศ โทษ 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 เอา ว่าบ่ต้องเอามาลูก พ่อจะกลนมาทางพุ่นมา เอาพี่น้องมาทางนี้บาดนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ บุกป่าหญ้าคานี่ล่ะพี่น้อง ไปเลย บุกป่าหญ้าคาเลยเฮา บ่ต้องห่วง เพราะว่าเฮาบ่สามารถสิปราบก่อนปลูกได้ เพราะว่าเพิ่งได้โอกาส ฝนก็เพิ่งตก เฮาปลูกไปก่อน เฮาจั่งมาปราบวัชพืชทีหลัง เอาบักโจกมาลูก เอานี่ละหลุมหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปลูกบุกป่าหญ้าคาเลยพี่น้อง มา มา มาปลูกหมากนัดซอยทนงค์ channel ด้วย พี่น้องเอฟซี
เอาหลุมแรกนะ
เดี๋ยว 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 บ่ทันใส่ปุ๋ย ปุ๋ยมาฮองพื้นนะ
ปุ๋ยมาค่ะ ปุ๋ยมาค่ะ ไปเอาบักนัดมาก่อนเลยลูก ไปรถ
แล้วมาเอาปุ๋ยแล้วเราจะไปเอาบักนัด
เออ เออ เนี่ยบอกว่าจะเอาปุ๋ยมา ว่าจะเอาบักนัดมา
อู้ย หญ้าคาพี่น้องเอ้ย
ที่บักนัดสามอัน
ฮะ
บักนัดสามอัน
นัดสามอันบ่อยู่พุ่น
บ่แม่น อันใดเอามาไว้นะสามอัน ระวังเหยียบด้วย
เวลาค่อยมาปลูก แม่ลกหญ้ามาให้ก่อน เอามาไว้เบิ่งแล้วค่อยมาปลูกกัน แม่ลกหญ้าก่อน
โอ้ พี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย เฮ้อ พี่น้องเอ้ย ตาย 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 เอาพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปก่อน เพราะว่าบ่สะดวกปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าอากาศก็อบอ้าว ฟ้าก็บ่เปิด แสงสีเสียงก็คงสิบ่สว่างเท่าที่ควร ขอกราบประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อน คลิปนี้คงสิมีแค่นี้ มื้ออื่นยังว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอา หวัดดีครับ